นะคะพรรคอัมโนซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดของมาเลเซียค่ะตอนนี้ประกาศยุติการสนับสนุนแล้วก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งนะคะเพื่อเปิดทางให้มีนายกรัฐมนตรีชั่วคราวขึ้นมาแก้ไขวิกฤตประเทศที่เกิดจากการระบาดของโควิด -19 ต้องถามคุณ Saolak Chak นะคะว่าการเปลี่ยนตัวผู้นำในช่วงที่มาเลเซียกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 แบบนี้เหมาะสมแล้วหรอคะ
คำถามนี้ต้องให้ชาวมาเลเซียเป็นคนตอบเองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า ชาวมาเลเซียจำนวนไม่น้อยเห็นด้วย แล้วก็อยากจะให้เปลี่ยนผู้นำคนใหม่ค่ะ เพราะมองว่าผลงานของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยล้มเหลว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การใช้มาตรการปิดเมืองที่บังคับใช้มานานกว่า 1 เดือนแล้ว ก็ยังไม่เห็นผลค่ะ คุณผู้ชมคะเราไปดูรูปแบบการระบาดในประเทศมาเลเซียกันค่ะ คล้ายกับประเทศไทย ปีที่แล้วนะคะ สามารถควบคุมการระบาดได้ดีมากๆนะคะ จนมาถึงช่วงปลายปีที่แล้วค่ะ เริ่มมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น พอรัฐบาลใช้มาตรการควบคุมอย่างเข้มข้น ตัวเลขก็ลดลง แต่แล้วก็กลับพุ่งสูงอีกครั้ง วันที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดนะคะ ตัวเลขสูงกว่า 9,000 คนค่ะ อันนี้สะท้อนให้เห็นแล้วนะคะว่ามาตรการปิดเมืองในปีที่แล้วนั้นใช้ได้ผลค่ะ แต่ว่าสำหรับการระบาดในรอบล่าสุดดูเหมือนว่าแค่การปิดเมืองอย่างเดียวจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ เนื่องจากรัฐบาลมาเลเซียค่ะ เริ่มใช้มาตรการควบคุมการเดินทางนะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ แต่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ในช่วงแรกเนี่ยใช้เฉพาะพื้นที่ที่มีการระบาดรุนแรงเท่านั้น ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ทำให้รัฐบาลตัดสินใจปิดเมืองทั้งประเทศตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา จะเห็นได้นะคะว่าแม้จะปิดเมืองทั้งประเทศแล้ว ตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นไม่ได้ลดลงมากอย่างที่ควรจะเป็น และตอนนี้ปัจจุบันนี้ตัวเลขก็เพิ่มสูงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นั่นเท่ากับว่ามาตรการปิดเมืองทั้งประเทศที่ใช้เวลานานกว่า 1 เดือนไม่ได้ผลนะคะ นี่ถือเป็นความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของรัฐบาลมาเลเซีย ภายใต้การนำของมูยิดินยัสซิน ประเด็นนี้ค่ะ คุณปรางทิพย์ดาวเรืองนักวิจัยอิสระ ผู้เชี่ยวชาญการเมืองมาเลเซีย สะท้อนให้เราฟังนะคะว่าทำไมการปิดเมืองในรอบนี้ถึงไม่ได้ผลเหมือนกับรอบที่ผ่านมาค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยพุ่งสูงขึ้นมาหลังจากเทศกาลฮารีรายานะฮะที่ผ่านมาถ้าหากว่าจำกันได้นะคะแม้ว่าขณะนั้นรัฐบาลก็พยายามที่บอกว่าห้ามข้ามเขตนะ ห้ามพบปะกันนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะ ทำให้ประชาชนร่วมมือได้อย่างเต็มที่นะคะตัวเลขก็เลยพุ่งขึ้นสูงมากแล้วก็ไม่ลงเลยมาตรการต่างๆที่รัฐบาลพยายามทำรวมทั้งการล็อกดาวน์ขั้นสูงสุดที่ขณะนี้กำลังดำเนินอยู่นี่นะคะไม่เป็นผลสำเร็จคือพูดถึงนโยบายก่อนนะคะความลักลั่นว่าจะเปิดธุรกิจหรือไม่เปิดเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์เนี่ยตัดสินใจกันนานมากพอมาถึงจุดที่ล็อกดาวน์เนี่ยการติดเชื้อก็ได้แพร่กระจายกันไปในครอบครัวอย่างที่เราเห็นกันแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะรัฐบาลมาเลเซียก็ได้ขยายเวลาปิดเมืองทั้งประเทศออกไปแบบไม่มีกำหนดค่ะโดยตั้งเงื่อนไขว่าการจะยกเลิกหรือผ่อนคลายมาตรการปิดเมืองจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมาเลเซียนั้นทำได้ครบ3เงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขแรกก็คือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันต้องต่ำกว่า 4,000 คน ข้อนี้ไม่ง่ายเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ค่ะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในมาเลเซียสูงกว่า 7,000 คน ข้อต่อมาค่ะคืออัตราการครองเตียงของผู้ป่วยอาการวิกฤตหรือว่าเตียง ICU นั้นจะต้องน้อยกว่า75% ของจำนวนเตียงทั้งประเทศและข้อสุดท้ายค่ะคือ70% ของประชากรจะต้องได้รับวัคซีนครบโดสนะคะ ประเด็นนี้ถือว่ายากมากยากที่สุดค่ะเพราะตอนนี้ในมาเลเซียมีผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วแค่9.5% เท่านั้นค่ะ มาเลเซียนั้นเผชิญกับปัญหาเรื่องการฉีดวัคซีนคล้ายกับประเทศไทยนะคะ คือในช่วงแรกๆคนส่วนใหญ่ไม่ยอมฉีดวัคซีนแต่เมื่อคนต้องการฉีดวัคซีนรัฐบาลกลับมีไม่เพียงพอค่ะแม้ว่าจะมีคำสั่งซื้อไปแล้วแต่ว่าบริษัทผู้ผลิตไม่สามารถจัดส่งให้ได้ทันเพียงพอกับความต้องการ ประเด็นนี้ทำให้ประชาชนไม่พอใจอย่างมากและมองว่าการที่รัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 และส่งผลให้การประชุมสภาถูกระงับ น่าจะเป็นแค่ข้ออ้างของมูยิดินนะคะเพื่อยื้อเวลาให้ตัวเองและพรรคพวกได้อยู่ในอำนาจนานขึ้น ประเด็นนี้ค่ะคุณปรางทิพย์มองว่าการที่พรรคอัมโนประกาศถอนการสนับสนุนมูยิดดินเปิดทางให้มีนายกรัฐมนตรีชั่วคราวเพื่อจัดการกับวิกฤตโควิด -19 อาจจะเป็นแค่เป้าหมายรอง โดยเป้าหมายหลักนั้นน่าจะอยู่ที่การแย่งชิงเอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกลับมาเป็นของพรรคอัมโนอีกครั้งค่ะ
ติว่าจะถอนตัวจากการสนับสนุนนายกรัฐมนตรีมูยิดินแต่ไม่ถอนตัวออกจากรัฐบาลอัมโนเสนอว่าให้มูยิดินลงแล้วก็ให้ตั้งรัฐบาลชั่วคราวขึ้นมาจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าเช่นโควิด ที่เขาใช้เป็นเครื่องโจมตีมูยิดินแล้วก็รอจนกว่าจะยุบสภารอการเลือกตั้งอีก2 ปีข้างหน้าความหมายคืออัมโนอยากเป็นนายกค่ะและให้มูยิดินไปซะ
คุณผู้ชมคะสิ่งที่ต้องจับตาหลังจากนี้ก็คือการเปิดประชุมสภาในสมัยวิสามัญวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ค่ะคุณพึ่งนภาคุณสิริมาถึงวันนั้นเนี่ยเราจะได้คำตอบแล้วว่าตกลงมาเลเซียนั้นจะมีการเปลี่ยนม้ากลางศึกหรือไม่ค่ะ